ชาวกัมพูชาว่าอย่างไรเมื่อนักกีฬากัมพูชาอย่างเจสซ่าข่านกำลังจะลงต่อสู้ปล้ำจับล็อกชิงแชมป์โลกในรายการ ONE Championship ของคนไทยที่สิงคโปร์ครับศึก ONE Fight Night วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันตามเวลาประเทศไทยตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาและจะถ่ายทอดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ช่อง สามสิบห้า เวลา สิบนาฬิกานะครับและจะมีการยิงสัญญาณสดไปทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศซึ่งในนั้นก็รวมกัมพูชาเข้าไปด้วยนะครับซึ่งจะถ่ายทอดทางช่องบายนทีวีให้คนกัมพูชาได้ดูนะฮะจริงๆแล้วบายนทีวีเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ของวันไปนานแล้วครับแต่ว่าไม่สามารถจะถ่ายทอดได้เนื่องจากกระแสการต่อต้านในกัมพูชาที่บอกว่าถ้าไม่มีนักกีฬากัมพูชาจะถ่ายทอดมาทำไมประมาณนี้นะฮะสรุปใจความที่แอดเคยทำคลิปมานะครับแต่วันนี้มีนักกีฬาของกัมพูชาแล้วนั่นก็คือเจสซ่าข่านครับซึ่งก็มีกระแสทั้งเชียร์และกระแสทั้งต่อว่าเพราะเจสซ่าข่านปฏิเสธจะลงแข่งขันยูจิสูให้กัมพูชาในการแข่งขันเอเชียนเกมที่หังโจวประเทศจีนนะครับแต่เลือกที่จะมาชิงเข็มขัดแชมป์โลกปล้ำจับล็อกรุ่นอะตอมเวทหญิงในรายการ ONE Fight Night แทนซึ่งเป็นแชมป์ของ ONE เอฟ ซี นะครับซึ่งในการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับกัมพูชานั้นก็ทำเหรียญได้เป็นจำนวนมากนะฮะแต่ปรากฏว่าพอไปถึงการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนั้นกัมพูชายังไม่มีเหรียญติดมือเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะครับประเทศอย่างบรูไนและ Laos ก็มีเหรียญแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงหรือเหรียญเงินแต่ก็ชื่อว่าได้เหรียญแล้วนะครับสำหรับประเทศในแถบ ASEAN ของเราก็ยังมีแค่ติมอร์เลสเตกัมพูชาและเมียนมาเท่านั้นที่ยังไม่ได้เหรียญในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้กระแสการที่เจสซ่ามาชกใน ONE Championship นั้นดู soft ลงนะครับและเท่าที่แอดได้เห็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาในเรื่องของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนั้นก็ทำให้ชาวกัมพูชาหลายๆคนตาสว่างว่าการที่กัมพูชาได้เหรียญทองในกีฬาซีเกมเยอะแยะมากมายนั้นมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาในการผลาญงบประมาณในการดึงนักกีฬาต่างชาติเข้ามาแต่มันไม่ได้ส่งผลต่อความสำเร็จหรือการพัฒนากีฬาในประเทศของพวกเขาเลยนะครับแต่ก็ยังคงเป็นคนส่วนน้อยนะแอดก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปตรงนี้ถ้ามีประเด็นที่มันดูน่าสนใจมากกว่านี้แอดก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมในช่องของเราก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงไฟท์กันก่อนนะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของชาวกัมพูชานะครับซึ่ง ONE Fight Night ที่จะทำการแข่งขันกันที่สิงคโปร์ในเช้าวันนี้นะครับซึ่งไฟท์นี้นะครับเขาจะชูนักกีฬาต่อสู้ที่เป็นผู้หญิงก็จะมีนักกีฬาหญิงของไทยลงแข่งขันสองรายการด้วยกันนั่นก็คือชิงแชมป์เฉพาะกาล เอ็ม เอ็ม เอ อะตอมเวทหญิงระหว่างสแตมแฟร์เทคกับฮามซองฮีนักกีฬาชาวเกาหลีใต้นะครับและการชกกติกาพิเศษระหว่าง ซงจิงหนานกับวันเดอร์เกิลนักกีฬาไทย ส่วนในฝั่งของผู้ชายก็จะมีการชกกัน หก คู่ มีนักกีฬาไทย สอง คนลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ ก็เป็นศึกวันใหญ่นะครับที่ชาวโลกก็รอคอยที่จะได้ชมไฟสนุกสนุกได้ชมศิลปะการต่อสู้ของไทยเรา แต่การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะมีทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ ปล้ำจับล็อก แล้วก็มีมวยไทยให้ได้ชมกัน โดยผู้ได้รับสิทธิ์ถ่ายทอดในกัมพูชาในครั้งนี้อย่างบายนทีวีเขาก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าเจสซ่าขานนักกีฬายูจิตสูที่ดีที่สุดของกัมพูชาจะพบกับเดนิลี่แคลลี่แชมป์จากสหรัฐอเมริกาในเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ กันยายนหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของสหรัฐอเมริกาและเป็นการแข่งขันในรุ่นอะตอมเวทเพื่อชิงเข็มขัดบนสังเวียนของ ONE Championship ในศึก One Fight Night ครั้งที่ สิบสี่ ที่ประเทศสิงคโปร์สามารถรับชมสดได้ที่ Facebook ของบายนทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาพิมพ์เชียร์กันนะครับในบายนส่วนใหญ่ก็จะเชียร์นะฮะโดยบอกว่าเป็นคู่ที่ดีนะครับแต่รู้สึกว่าทางฝั่งเจซ่าข่านจะเป็นรองประมาณนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าแอดจะไม่ผิดทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะฮะและเจซ่าข่านก็แพ้ไปนะครับส่วนคู่เอกของรายการก็อย่างที่แอดได้เรียนไปนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างสแตมแฟร์เทคนะฮะพบกับนักกีฬาของเกาหลีใต้ฮามซองฮีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของชาวกัมพูชากันบ้างครับคุณผู้ชมครับในเพจของบายนเนี่ยนะฮะมีคนคอมเมนต์ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแอดจะขออนุญาตไปเลือกเอาคอมเมนต์ในสังคมมวยของทางกัมพูชาอย่างคิงกุนคแมซึ่งทางคิงกุนคแมนะฮะเขาก็ให้แคปชั่นในข่าวที่เขาเอามารายงานเอาไว้บอกว่าเจซ่าข่านชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วและจะลงทำการแข่งขันชิงเข็มขัดกับคู่ต่อสู้เก่าของเธอซึ่งเป็นนักกีฬาชาวสหรัฐอเมริกาและขอพรอันประเสริฐทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ได้รับชัยชนะจากการแข่งขันจากแดนไกลและขอให้ชาวกัมพูชาช่วยกันเชียร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ทราบว่านักกีฬาของกัมพูชานั้นกำลังจะลงทำการแข่งขันซึ่งอย่างที่ได้บอกไปนะฮะว่าส่วนใหญ่ชาวกัมพูชาเขาก็จะเชียร์ละครับแต่ก็มีบางส่วนที่รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับโดยชาวกัมพูชาคนแรกครับก็มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันรักเธอได้ฉันก็ลืมเธอได้เช่นกันเพราะเข็มขัดเพียงเส้นเดียวเธอถึงกับทิ้งการแข่งขันที่จะเป็นตัวแทนกัมพูชาในเอเชียนเกมที่ประเทศจีนคอมเมนต์ต่อไปนะเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอบคุณกัมพูชาที่ช่วยโฆษณารายการมวยระดับโลกให้กับประเทศไทยนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเจสซ่าข่านต้องเป็นตัวแทนให้กับกัมพูชาเท่านั้นทำไมต้องเอาธงอเมริกามาติดด้วยอ้าวเขาเป็นลูกครึ่งนะฮะเออแปลกดีเหมือนกันนะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอให้ประสบความสำเร็จนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพยายามต่อไปนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณนะขอให้พี่สาวของฉันจงเจอแต่สิ่งดีๆขอให้ประสบความสำเร็จต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอให้เจซ่าข่านจงชนะคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าขอให้ชนะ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 นะพี่สาวคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะรอชมเลยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะและก็ขอให้ประสบความสำเร็จตลอดไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโปรดนำชัยชนะกลับมาสู่กัมพูชานะเจสซ่าคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากัมพูชาคือผู้ชนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนขอให้คุณพยายามต่อไปคุณก็จะพบกับความสำเร็จคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าว้าวกัมพูชาชนะชนะชนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าเจสซ่าจะชนะในวันพรุ่งนี้คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันอยากรู้ว่าเจสซ่าจะต่อสู้ตอนกี่โมงคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราทุกคนช่วยกันอวยพรให้เธอประสบความสำเร็จในการแข่งขันด้วยเถิดคอมเมนต์ต่อไปครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคุณรู้ไหมว่าพวกเขาจะชกกันกี่คู่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันต้องยอมรับจริงๆว่านักกีฬาคนนี้สวยจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าขออวยพรให้เธอได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้ต่อไปนะกัมพูชาสู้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 นะกัมพูชาเขาสู้สู้เหมือนเรานะเขาใช้คำเชียร์เหมือนเรานะครับสู้สู้นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันหวังว่าเจสซ่าจะนำชัยชนะมาสู่ชาวกัมพูชาของเราคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันหวังว่าเจสซ่าจะชนะในแมตช์นี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้ชาวเขมรไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดในโลกนี้ขอให้พวกคุณจงชนะทุกสิ่งทุกอย่างคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันดูเป็นรอยยิ้มง่ายๆแล้วก็ดูน่ารักมากๆมันพิสูจน์ถึงความเป็นนักกีฬาและความหลงไหลในกีฬาของชาวอเมริกันจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณก็ยังคงมีหวังในเข็มขัดนี้อยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากัมพูชาของเรามีสายเลือดนักสู้ที่รู้จักกันดีและเลือดนั้นก็อยู่ในตัวของเจสซ่าคานขอให้เธอจงชนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเจสซ่าเป็นคนมีทัศนคติที่ดีฉันเชื่อในตัวเขาคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชียร์เธอเสมอไม่ว่าผลของวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันอยากจะอวยพรให้เจสซ่าชนะและนำเข็มขัดกลับสู่กัมพูชาในวันพรุ่งนี้ขอให้เธอจงประสบชัยชนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะ อย่างที่แอดได้แจ้งไปนะครับคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอมเมนต์เชียร์เจสซ่านะครับก็จะมีน้อยมากครับที่จะมาตำหนิเธอนะครับที่บอกว่าเธอไม่ยอมลงแข่งขันให้กับชาวกัมพูชาในกีฬาเอเชียนเกมที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีคอมเมนต์ที่ไม่พอใจเยอะนะครับแต่พอมาถึงแมตช์การแข่งขันก็เหมือนว่าคอมเมนต์พวกนั้นก็จะหายหายไปนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้ได้ในช่องทางที่แอดได้บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบน Facebook YouTube ของทาง ONE Championship หรือว่าจะเป็นในช่องทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับก็จะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปแต่ถ้าหากใครอยากรับชมแต่ช่วงเช้านี้ไปเลยก็เปิดสื่อออนไลน์ของทาง ONE Championship ก็จะสามารถรับชมกันได้เลยนะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ช่วยกันเชียร์นักกีฬาไทยของเรากันครับสแตมด้วยนะครับให้เธอได้มีโอกาสได้เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลรุ่นอะตอมเวท เอ็ม เอ็ม เอ ให้เธอได้เข็มขัดเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะฮะเธอจะเป็นนักกีฬาหญิงชาวไทยคนแรกครับที่ได้รับค่าตัว สิบ ล้านบาทนะฮะเธอจะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของไทยของเราไปสู่สายตาชาวโลกนะครับส่วนชาวกัมพูชาเขาก็เชียร์เจซ่าขานในกีฬาปั้มจับล็อกกันไปนะฮะแล้วเราก็จะมาติดตามผลกันว่าจะเป็นอย่างไรแล้วแอดจะนำเอาคอมเมนต์หลังการแข่งขันมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ